สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงฟังก์ชันที่ชื่อว่า Retexture บน Midjourney กันครับ Retexture บน Midjourney ก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเปลี่ยนสไตล์และรายละเอียดของภาพใหม่ครับ โดยที่ยังคงโครงสร้างและองค์ประกอบดั้งเดิมของภาพเอาไว้ เช่นเปลี่ยนภาพถ่ายให้กลายเป็นภาพวาดสีน้ำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็ use case ต่างๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ดีกว่าครับสำหรับฟังก์ชัน Retexture นะครับ จะเป็นฟังก์ชันย่อยที่อยู่ภายใต้เมนู Edit ด้านซ้ายมือแบบนี้ครับ วิธีการใช้งานก็คลิกเข้าไปที่เมนู Edit แบบนี้ได้เลยครับ เราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการแรกนะครับ ก็คือการนำภาพจากภายนอกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาพจากลิงก์หรือ URL ที่เรามีนะครับ หรือจะเป็นภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปเองแบบนี้ก็ได้ครับ จากตัวอย่างผมมีภาพสเก็ตแบบนี้นะครับ ผมก็อัปโหลดเข้ามารอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นภาพสเก็ตของ Iron Man แบบนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Retexture นะครับ ก็มาที่ด้านซ้ายบนตรงนี้ครับ เราเลือกที่ Retexture ได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ prompt ที่เราเตรียมไว้ครับ ว่าเราต้องการ Retexture เป็นอะไร จากตัวอย่างผมเขียนว่าให้เปลี่ยนเป็นภาพที่สมจริงนะครับ ในสไตล์ที่คล้ายๆกับหนัง Marvel แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็กด Submit Retexture ได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ นี่ภาพที่ 1 ครับ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 นะครับ แล้วก็ภาพที่ 4 ครับ ผมชอบภาพแรกที่สุดนะครับ สมมติเรามีภาพที่ชอบแล้วแบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้2 action ครับ โดยดูที่ด้านล่างขวา คือกด Upscale นะครับ to Gallery ก็ได้ หรือ Download Image ก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนำไปใช้งานได้เลยครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Retexture นะครับ คือเราไปที่หน้า Create ของเราแบบนี้ครับ ที่เรามีรูปภาพที่เรา gen ไว้อยู่แล้ว จากตัวอย่างผมจะเลือกภาพนี้นะครับ พอเลือกเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้เลือกที่เมนู Edit ด้านขวาล่างแบบนี้ครับ จากนั้นให้กด Open in Edit Tab แบบนี้ครับ เราก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกฟังก์ชัน Retexture ได้เหมือนกันครับ แล้วเราก็พิมพ์ prompt เข้าไป จากตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนภาพคอนโดภาพนี้นะครับ ให้มีโครงสร้างเหมือนเดิม แต่ว่าให้ดูดิบๆ ดูเหมือนล็อบสไตล์ loft ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองกด Retexture แล้วมารอดูผลลัพธ์กันนะครับ ได้ออกมาแล้วครับ อันนี้ภาพที่ 1 ครับ อันนี้ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 นะครับ แล้วก็ภาพที่ 4 แล้วก็เหมือนเคยครับ ถ้าเราต้องการนำภาพไปใช้ก็มี 2 ทางเลือก ก็คือจะ upscale ก็ได้ครับ เพื่อให้ภาพละเอียดขึ้น หรือจะดาวน์โหลดไปใช้ในแบบนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู use case ต่างๆ ที่นำมาฝากกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ เป็นภาพคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะเปลี่ยนชุดหน่อยครับ แล้วก็เปลี่ยนธีมของภาพด้วย ก็มากดที่ Edit แล้วก็ Open in Edit Tab แบบนี้ครับ แล้วก็ไปที่ฟังก์ชัน Retexture แล้วเราก็ใส่ prompt ลงไป จากตัวอย่างผมเขียน prompt ประมาณว่าห่อหุ้มด้วยลาเท็กซ์เงาดำนะครับ มีความมันวาวแบบอนาคต ผสมชุดเกราะไซไฟ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันครับ ได้ออกมาแล้วครับ สังเกตว่าท่าทางตัวละครและฉากก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ภาพที่ 1 อันนี้ภาพต้นแบบนะครับ อันนี้ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 ผมว่าภาพนี้สวยดีครับ ภาพที่ 3 ต่อไปเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ 2 กันครับนะต่อมาในตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นนักรบชาย ผมเขียน prompt ประมาณว่าให้ออกมาเป็นแนวนักรบในเกม RPG นะครับ แล้วก็ใส่ชุดที่มีองค์ประกอบของหนัง เดี๋ยวเราจะมา retexture กันครับ โดยอยากจะเปลี่ยนให้เป็นแนวแนวเกราะน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีออร่าสีฟ้า เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันครับ ได้ออกมาแล้วครับ อันนี้ภาพแรกนะครับ อันนี้ภาพต้นแบบครับ เราก็ได้ออกมาเป็นภาพแรกแบบนี้ อันนี้ภาพที่ 2 ครับ ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 ผมว่าภาพแรกสวยนะครับ ดูมีมิติดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัวอย่างที่ 3 ครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นภาพของชายหนุ่มในลักษณะที่เรา close up เข้าไปใกล้ๆนะครับ มีแสงเงาดราม่า เดี๋ยวเราจะมา retexture กันครับ โดยต้องการเปลี่ยนเป็นภาพสไตล์ภาพวาดสีน้ำมันนะครับ สไตล์แปรงแบบแวนโกะเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันครับ อันนี้ภาพแรกนะครับ อันนี้ภาพต้นแบบนะครับ ภาพที่ 1 ครับที่ได้ออกมา ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ครับ แล้วก็ภาพที่ 4 ครับ ต่อมาในตัวอย่างที่ 4 นะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ในโหมด Edit นะครับ เราสามารถใช้แปรงมาลบแบบนี้ก็ได้นะครับ จากเดิมซึ่งเป็นกรอบรูปนะครับ เราก็เขียน prompt ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับว่าตรงที่เราลบเนี่ยต้องการให้เปลี่ยนเป็นทีวีจอใหญ่ๆเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Submit เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ จากเดิมนะครับต้นแบบจริงๆเป็นกรอบรูปใช่ไหมครับ เราลบออกแล้วเราก็ได้เป็นภาพทีวีแบบนี้ขึ้นมา ภาพที่ 2 นะครับ ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ไม่ใช่นะครับ ผมว่าภาพแรกดูเนียนสุดครับ มีเงาสะท้อนด้วย จากนั้นเราลองไป retexture กันครับ โดยผมใส่ prompt ลงไปนะครับว่าให้เปลี่ยนเป็น traditional Japanese interior texture นะครับ เป็นภาพสไตล์แบบว่าบ้านสไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆ เป็นแบบสไตล์เสื่อทาทามินะครับ มีกำแพงแบบโชจิ แล้วก็มีรายละเอียดของงานไม้ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับ อันนี้ภาพแรกนะครับ อันนี้ภาพตัวอย่างนะครับ ที่เรานำมาเป็นภาพตั้งต้น นี้ภาพที่ 1 ครับที่ได้ออกมา มีรายละเอียดสวยมากเลยนะครับ ข้างนอกมีต้นไม้สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นวิวที่ติดทะเลด้วยนะครับ อันนี้ภาพที่ 2 ครับ ภาพที่ 3 ครับ แล้วก็ภาพที่ 4 ครับ ภาพต่อไปเป็นภาพนี้นะครับ ที่เราจะนำมา retexture กันนะครับ ภาพเดิมเนี่ยเป็นห้องนอนสไตล์มินิมอลนะครับ ขาวสะอาดเรียบง่าย ภาพนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นพื้นผิวหินอ่อนหรูหราแล้วก็ประดับทองด้วยนะครับ สไตล์วังยุโรป เดี๋ยวเรามาลอง retexture กันครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ได้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ภาพต้นแบบนะครับ พอ retexture แล้วตาม prompt ที่เราเขียนเข้าไปก็เป็นแบบนี้ครับ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 นะครับ ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 6 กันครับ ในตัวอย่างนี้เรามาดูงาน Product Shot กันบ้างนะครับ โดยในรูปจะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวนะครับ ในมุมด้านข้างแล้วก็พื้นหลังเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมา retexture ให้เป็นรองเท้าที่เปลี่ยนจากหนังสีขาวให้เป็นหนังสไตล์หนังงู แล้วก็มีความ matte matte ด้านๆนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นแฟชั่น street กันครับ ได้ออกมาแล้วครับ อันนี้ภาพแรกเรากลับไปดูภาพตัวอย่างกันนิดนึงครับ ได้ออกมาเป็นภาพที่ 1 แบบนี้นะครับ ภาพที่ 2 ครับ อันนี้ตรงโจทย์นะครับ เป็นหนังคล้ายๆเกล็ดงู ภาพที่ 3 ครับ แล้วก็ภาพที่ 4 อันนี้ก็ตรงโจทย์เหมือนกันครับ เดี๋ยวตัวอย่างสุดท้ายเราไปดูภาพแนว Storytelling กันบ้างครับ จากในตัวอย่างนี้นะครับ เป็นภาพแนวล้ำสมัยนะครับ เป็นถนนหนทางแล้วก็เป็นเมืองแห่งอนาคตดูสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมา retexture กันครับ โดยจะเปลี่ยนเป็นเมืองที่ดูผุพังนะครับ มีสนิมแล้วก็เกลื่อนไปด้วยเถาวัลย์เป็นแนวลักษณะว่าเป็นวันสิ้นโลกอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับ อันนี้เป็นภาพแรกนะครับ เดี๋ยวสลับไปดูภาพตัวอย่างกันนิดนึงครับ อันนี้คือภาพต้นแบบของเรา อันนี้ภาพที่ 2 ครับ ภาพที่ 3 ครับ แล้วก็ภาพที่ 4 และนี่ก็เป็นการใช้งานฟังก์ชัน Retexture นะครับสำหรับ Midjourney ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งาน Midjourney กันนะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมมีตัวอย่างโฆษณาสั้นๆครับประมาณ 20 วินาที ที่เราสร้างมาจาก Midjourney เพราะว่า Midjourney ตอนนี้สร้างคลิปวิดีโอได้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ออกไปค้นพบทุกเส้นทาง พร้อมสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ มั่นใจในทุกสถานการณ์ สะดวกสบายทุกการเดินทาง Nexus ไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ
และตอนนี้ในช่องของเรานะครับ ได้มีการเปิดคอร์สที่ชื่อว่า Midjourney Masterclass ครับ โดยเราจะสอนการใช้งาน Midjourney ตั้งแต่เริ่มต้นจนใช้งานได้จริงครับ เนื้อหาจะครอบคลุมตั้งแต่การสร้างภาพนิ่งบน Midjourney ไปจนถึงการสร้างคลิปสั้นครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูแนวทางการสอนได้ที่ playlist ในช่องนี้ได้เลยครับ โดยผมจะแปะไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ เนื้อหาโดยรวมจะมีมากกว่า 20 บทครับ แล้วก็จะใช้เวลาเรียนประมาณ 4 ชั่วโมงครับ เราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือจะแอด LINE OA ได้ที่ @NewVeerachai นะครับ และพิมพ์ว่า AI เพื่อมาคุยกันก่อนและรับโปรโมชั่นได้ครับ โดย 50 ท่านแรกจะได้รับราคา Early Bird เพียง 990 บาท และแถม อีบุ๊กทั้งหมด 4 เล่มมูลค่า 990 บาทเช่นกันครับ โดยเล่มที่ 1 จะชื่อว่า The Foundation ครับ เป็น prompt จำนวน 5,000 prompt 50 หมวด เพื่อนๆสามารถนำไปสร้างภาพตามที่ต้องการได้เลยครับ และเล่มที่ 2 ครับ The Comic Catalyst อันนี้จะเป็นเล่มที่รวม prompt สนุกๆนะครับนำไปสร้างมีมได้ครับจำนวน 2,000 prompt และเล่มที่ 3 เล่มนี้สำคัญมากครับ The Artist Toolkit ครับ จะเป็นเล่มที่รวมสไตล์ต่างๆ แล้วก็รูปแบบการสร้างภาพแบบต่างๆ เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบการสร้างภาพ gen ภาพบน Midjourney ได้ไม่รู้จบเลยครับ และสุดท้าย The POD Profit ครับ จะเป็นเล่มที่รวม prompt สำหรับสร้างงาน POD หรือ Print on Demand ครับ เพื่อนๆสามารถใช้ prompt จากเล่มนี้นำไปสร้างงาน POD หรือ Print on Demand ได้ทันทีครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับ และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคอร์ส ขอบคุณมากครับ